อ่ะลงลงลง เอ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวตอนไปเจอคุณป๊อปอะนะ เดี๋ยวซีนช่วยทำเป็นเลขาพี่หน่อยนะ แล้วก็ทำตัวให้มันคล่องแคล่วกระฉับกระเฉงนะ กระฉับกระเฉงยึกยักงึกงักไม่เอานะทำตัวแบบ professional หน่อย โอเค เข้าใจไหมเข้าใจไหมเนี่ย เฮ้ย
เออไม่รู้ค่ะ
เออพี่ถามก็ตอบสิ อย่ามายึกยักงึกงัก เดี๋ยวก็โบกเขาให้นะโอเค ไป ทำให้เป็นเลขาพี่หน่อย สวัสดีครับเฮียป๊อปผมไม่เจอนานเลยครับ สบายดีใช่ไหมครับ
สบายดีครับ
โอ้ไม่เจอนานเลยช่วงนี้เป็นไงบ้างครับ เฮ้ย
เรื่อยๆครับ
ลุก ไม่ใช่ผมหมายถึงเลขาผมนะลุก โอ้โหนี่ ครับ อะไรนะครับ
เปล่าสินค้าที่ผมสั่งทำไปเสร็จหรือยังครับ
อ๋อ เลขา โอ้เป็นสินค้าที่ดีมากเลยนะเฮ้ย